มาต่ออีกเรื่องนึงอย่างที่พี่บอลบอกไปเลยค่ะว่าในเรื่องของพายุวิภาคือจริงๆเนี่ยทางส่วนกลางทางกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารวมถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วฝนก็โปรยปลายมาไม่หยุดเลยนะคะ
อืม อืม หลายพื้นที่ครับก็ต้องบอกว่ามีการต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวกันในหลายพื้นที่ล่าสุดครับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศฉบับที่สิบครับเรื่องของพายุวิภาขึ้นฝั่งแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรับมือกับฝนที่จะตกหนักตั้งแต่วันนี้ครับยี่สิบสองกรกฎาคมจนไปถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิบห้าจังหวัดเสี่ยงน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับโดยล่าสุดทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยามีการแจ้งพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่วงหน้าบอกประเทศไทยครับมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ครับโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่มีตากเลยครับมีหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาญจนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะเกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมครับพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับน้ำไหลผ่านนะครับแล้วก็พื้นที่ลุ่มด้วยเนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประเทศไทยและอ่าวไทยจะได้รับผลกระทบรวมถึงประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและประเทศลาวในตอนบนด้วยในขณะเดียวกันครับพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียคาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในตอนบนของวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
มาดูคลื่นลมกันบ้างนะคะคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สี่ เมตรเลยนะคะส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งเลยนะคะมาไล่เรียงดูกันตามภาคกันบ้างตั้งแต่ภาคเหนือภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยนะคะกับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิก็จะอยู่ตั้งแต่
อืม
ยี่สิบสอง ไปจนถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะมีลมลมมาจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
มาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็มีลมแรงด้วยครับประกอบกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหารครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเฝ้าระวังในเรื่องของฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากด้วย ไปกันที่ภาคกลางกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่ามีฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่แล้วก็มีลมแรงด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ ทั้งจังหวัดนครสวรรค์ต้องเฝ้าระวัง อุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และก็จังหวัดราชบุรีครับ ภาคตะวันออกเป็นยังไงครับ
ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมแรงแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดค่ะมีลมนะคะจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของทะเลก็มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ
ภาคใต้ครับ ภาคใต้ทั้งทางฝั่งตะวันออก แล้วก็ทางฝั่งตะวันตกด้วย มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกก่อนครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ มีลมแรงครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ครับ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาเนี่ย มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จะต้องบอกว่าเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
ค่ะมาดูที่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะฝั่งตะวันตกก็มีฝนฟ้าคะนองที่ร้อยละสามสิบเช่นเดียวกันแล้วก็มีลมแรงด้วยส่วนมากที่จังหวัดระนองและพังงาค่ะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียวส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรเลยนะคะก็เฝ้าระวังกันด้วยแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปเนี่ยนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
อืม
ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันเมื่อเช้าก็มีฝนตกมาตลอดนะครับฝนฟ้าคะนองเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีลมแรงด้วยอุณหภูมิต่ำสุดนี่ประมาณ
อืม
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็จะเจอฝน
ค่ะ
ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยในวันนี้
ใช่ค่ะก็เฝ้าระวังกันนะคะในส่วนของภาคกลางเองที่อาจจะโดนแค่หางๆเนี่ยแต่ข้อฝนตกถึง
อืม ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็จะต้องพกไม่ว่าจะเป็นอาร่มหรือว่า เสื้อกันฝนนะคะโดยเฉพาะพี่ๆที่สัญจรโดยใช้รถจักรยานยนต์ก็อันตรายเหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดไปเจอฝนตกหนักถนนลื่นเนี่ยก็พักคอยพักคอยก่อนดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยของตนเองรวมถึงพี่ๆน้องๆภาคอื่นๆโดยเฉพาะทางภาคเหนือเองก็ต้องเฝ้าระวังค่ะดูว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นจุดเสี่ยงหรือไม่นะคะแล้วก็อาจจะมีการอพยพขนข้าวขนของไว้ล่วงหน้าก่อนเพราะว่าหากไปทำตอนที่น้ำมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันการแล้วก็ต้องดูในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรด้วยนะคะป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นส่งกำลังใจค่ะให้กับทุกคนทุกภูมิภาคของประเทศเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่แล้วครับติดตามนะครับเรื่องราวของสภาพฝนฟ้าอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของพายุวิภาทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยของเราก็พร้อมที่จะเกาะติดแล้วก็รายงานเรื่องของสถานการณ์ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้ปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบจากเรื่องราวของพายุวิภาด้วยนะครับ
ค่ะ